วันนี้ทำปลา นี่ทุกคนโอ้ใหญ่มาก2 ตัวโลนะ อันนี้คือโลครึ่งนะคะเนี่ย ปลากดอะ ซื้อมาเมื่อวานโล100ด้วย นี่2 ตัวโล ตัวละครึ่งโล นี่ไข่เต็มท้องด้วยทุกคนนี่เลย ไข่เต็มท้องด้วยนะคะ ที่สำคัญคือไข่เต็มท้อง มาเลยเราจะมาทำปลากรดกันไข่เต็มท้องนี่แหละ วันนี้หนูจะเสนอเมนูแกงปลากดใส่หน่อไม้นะคะ ใส่ผักขยง ปลากดนี่ที่แน่ๆนะไข่เต็มท้องด้วยเนี่ย ทุกคนมีไข่ทุกตัวเลยนะ นี่ครับไข่เต็มท้องนะครับ ตัวมันใหญ่จัด เขาก็ทำมาบ้างแล้วนั่นแหละ แต่อันนี้คือตัวมันใหญ่หนูจะทำใส่แกง ผักขยง อันนี้หนูล้างเกลือ2 รอบแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน โลละ100ไข่เต็มท้องเลย จะได้ดูโอ้ยดูไข่มันนี่โอ้ยสวัสดีผู้รับชม48ท่านนะครับ ไม่กินหางมัน ตัวใหญ่มากอ่ะ2 ตัวโล ไข่เต็มท้องทุกตัว นี่ปลากรดนะคะปลากด เนี่ยตัวละครึ่งโลอะพี่ตัวใหญ่มากตัวละครึ่งโลนะคะเมื่อวานหนูซื้อไว้2 โลครึ่ง หนูชอบกินตัวใหญ่ตัวใหญ่เนื้อมันเยอะดีสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ แกงอย่างนี้เลยแกงใส่ผักขยง ไปเลยเสร็จแล้ว ใหญ่ๆอย่างนี้ เมื่อวานเขาเอามาขายให้ค่ะสวัสดีผู้รับชม114ท่านนี่เลยปรากฏตัวใหญ่มากเดี๋ยวหนูล้างเกลือแช่เกลือไปอีกสักรอบหนึ่งหนูล้างไป2 รอบแล้ว แต่ว่ามันจะได้แบบว่าไม่ต้องมีกลิ่นคาวไง ปั๊บปั๊บ แช่น้ำเกลือไว้อีกสักหน่อยก่อน ปลากดขาวมันจะแรงมาก มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปข้างบนกันต่อเลย เราไปหั่นหน่อไม้กันต่อดีกว่าวันนี้จะต้องแกงอุ้ยสวัสดีผู้รับชม170ท่านนะครับเดี๋ยวเราจะต้องแกงผักขยงใส่ ปลากดของเราตัวใหญ่มากนี่เลยทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีผู้รับชม193ท่านนะครับ โอ้ย210ท่านแล้ว221จัดกันด้วยปลาขยงเลยสวัสดีทุกท่านสวัสดีผู้รับชม271ท่านนะครับ ใครเก้าอี้หนูไปไหนวะเนี่ย น่าเบื่อจัง ปลาขยงมาแล้วเมื่อวานเขามาขายให้โอ้โหสวัสดีผู้รับชม329ท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้บ้างนะคะทุกคน351ท่านแล้วไวมากโอ้364ท่านสวัสดีนะคะทุกๆคน368ท่านแล้วตอนนี้อันนี้เราจะมาทำเมนูแกงปลาใส่ผักขยง ขออนุญาตหั่นหน่อไม้ก่อนเลย382ท่านกดติดตามกันไว้สัก50ท่านก็ยังดีนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าหนูก็ไลฟ์ทุกวันเราจะได้เห็นกันทุกๆวันเลยหนูหั่นหน่อไม้แบบชิ้นบางๆก่อนเลยกันเนาะ ค่อยๆหั่นแบบ นี่แหละมือนี้แหละอร่อยแน่เอาแบบพอดีคำ แกงปลากดใส่ผักขยงใส่ หน่อไม้ดอง เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ได้นะคะทุกคนค่ะ วันหน้าค่อยทำใหม่ปลาวันนี้พอดีเขาทำมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะปลากดแบบเยอะมากเนี่ยดู3ตัวตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ไข่เต็มท้องทุกตัวเลย เอาแบบหั่นแบบพอดีคำตักเต็มปากเต็มคำ โหแค่นี้ก็ถือว่าแกงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แกงหมดหรือเปล่า เพราะว่ามันเยอะมากเลย อาจจะแกงไม่หมดก็ได้เพราะตัวมันใหญ่ด้วยดูท่าทางแล้วจะเยอะมาก เดี๋ยวหน่อไม้ต้องแบ่งใส่ไว้ มาเรามาหั่นหอมมันก่อนเลยดีกว่า หนูทำสูตรของหนูคือมีการหั่นหอมตำกระเทียม อุ๊ยลืมยังไม่ได้ไปตัดตะไคร้ ว่าแล้วเชียวจะต้องมีขาดอะไรเดี๋ยวตัดตะไคร้ก่อนนะทุกคน ลำแท้ ทำปลาเสร็จลืมตัดตะไคร้เลย มาแล้วค่ะทุกคนตัดตะไคร้เสร็จแล้วเดี๋ยวล้างตะไคร้ก่อนแป๊บนึง มาค่ะตัดตะไคร้หั่นหอม เมนูง่ายๆนะครับวันนี้ โอ้โห ร้อนเหลือเกิน ทำไมมันร้อนขนาดนี้ หั่นตะไคร้เข้าครกก่อน ตำตะไคร้ตำพริกแกงปลาขยงค่ะไอ้แกงปลากดใส่ผักขยงอะทุกคน ตำเครื่องแกงเองวันนี้ ซอยบางๆจะได้ตำง่ายๆ ปลากด3ตัวเลยหนู เอาอันนี้มันเอาตรงปลายมันใส่เข้าไปในแกงด้วยอร่อยมันจะได้หอมๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตำกันโอ้ยสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ตำตะไคร้ก่อนแล้วค่อยตำหอมใส่แล้วก็ค่อยตำพริกใส่ ส่วนตะไคร้อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาโรยใส่เข้าไปในตัวปลาด้วย เพิ่มความหอมให้กับ แกงนี่ ใส่เข้าไปด้วยใส่เข้าไปด้วย ที่สุด อร่อยที่สุด หอม อันนี้ตำเครื่องแกงเองเลยนะครับ น่าจะแกงปลาไม่หมดดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องแช่ตู้เย็นไว้อีก โอ้ย เฮ้ย แมงอะไรวะเนี่ย ร้อนมาก เดี๋ยวทำเสร็จก็จะไปอาบน้ำแล้วเมื่อเช้าหนูกินไออันนั้นไปแล้ว แกงปลากรดล่ะ วันนี้เสนอเมนูแกงปลากรดใส่ผักขะแยงแซ่บๆทำเอง เครื่องแกงก็ตำเองไม่ต้องซื้อ ปลากด2 ตัวโลอะพี่ ใช่อร่อย ใส่ผักขะแยงด้วยสุดยอดใส่ใบหกแมงลักหน่อยนึงโอ้โหที่สุดแล้ว หนูกินสูตรนี้แหละ เมื่อวานหนูซื้อมา2 โลครึ่ง สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะคะ ผักขะแยงก็จะมีรสชาติแบบจะไม่รู้จะบอกยังไงอะต้องเป็นภาษาอีสานนะเนาะ เดี๋ยวจะเอาต้นให้ดู <laughs> อีกสักพักหนึ่งหนูหั่นหอมตำก่อน แล้วค่อยตำพริกเข้าไป เดี๋ยวที่เหลือหนูจะทุบบุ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 ใส่เข้าไปด้วย ใส่เข้าไปในน้ำแกง เดี๋ยวเราค่อยตำปลุบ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 เข้าไป สวัสดีผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ตำกระเทียมไอ้ตำตะไคร้ ค่ะตำตะไคร้คู่กับหอมแดง ไม่ต้องตำละเอียดมากเดี๋ยวเราจะตำพริกเข้าไปอีก นี่ค่ะเม็ดพริก เขาแกะคั่วไว้ให้เรียบร้อย ใส่พริกเยอะๆ ตำเครื่องเองอย่างนี้นี่แหละอร่อยที่สุด แต่เราเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดนี่แหละ คนเลยกินกับเราได้ยาก สวัสดีตอนเที่ยงครึ่งนะคะทุกคนทำอะไรกินข้าวกันเอ่ย หอมเครื่องแกงมาก บุกพริกเพิ่มเข้าไปอีก เนื่องจากเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดมากๆสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยค่ะ ใช่หนูชอบกินเผ็ด ต้องเน้นเครื่องแกงเยอะๆ ตำมากก็เมื่อยเหมือนกัน <laughs> ไม่ต้องละเอียดมาก พอละเดี๋ยวนี้บุใส่ที่หลังคู่กับตะไคร้ เพิ่มเติมของความอร่อย ใส่เข้าไปเยอะๆใส่เข้าไปเยอะๆ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะวันหยุดของใครหลายๆคนหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ <laughs> เขาเรียกแกงภาษาไอแกงกลางหรือแกงลาวหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใส่ผักขะแยงอะเมื่อเช้าหนูดูจาก Google มาเหมือนกันดูจาก YouTube โอ้ร้อนมากเลยวันนี้ มาเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าทุกคนค่ะ เรามาเตรียมทำกันเลยดีกว่าค่ะปืนยิงแก๊สอยู่ไหน เตรียมโชว์ฝีมือกันได้ มาเลย เติมน้ำเข้าไปก่อน ได้เลยค่ะได้เลยค่ะพอเหรอชามเดียวไม่น่าพอนะ ไม่ใส่น้ำมันคั่วให้สุกสวัสดีค่ะ ใช่เพราะอยู่ใกล้ๆกล้องไง คั่วให้หอมคั่วให้หอม จัดไปให้หอมๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเอาหอมบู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 เข้าไปอีกสักหน่อยก่อนบวกกับตะไคร้โดยที่ไม่ต้องอันนี้มาก ปรุงเพิ่มตั้งหากที่ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องแกง ครับ แกงใส่หน่อไม้ดองด้วยอร่อยมาก ใช่อันนี้ไข่เต็มท้องทุกตัวเลยค่ะคุณพี่คะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยหนูอะ เห็นไหมล่ะเมื่อกี้หนูใช้น้ำนี่ไง สุดยอดมากดูดิตัวใหญ่มากทุกคนไข่เต็มท้องเลย ใส่เข้าไปแล้วหนึ่งตัว หัวมันมีไข่ นี่นะคะ ปั๊บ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 ดูดิไข่เต็มท้องยอดมาก ถูกต้องแล้วแกงปลากดค่ะ อร่าม หน่อไม้ดองนี่หนูต้มไปแล้วนะ ต้มสุกแล้วไม่เป็นไร ใส่ผักขยงอันนี้เลย อันนี้คือผักขยงเนี่ยค่ะพี่อันนี้ผักขยงเนี่ยหนูจิ้มไปแล้วด้วยเมื่อเช้าหนูให้เขาลื้อถอนออกมาให้ นี่ไง จะหอมมาก แล้วก็ใส่ใบแมงลักด้วย ขอบอกหอมมากหอมอร่อยอร่อย ตัวมันใหญ่อ่ะ ปลาตัวใหญ่มากเดี๋ยวเอาให้ปลาสุกก่อนแล้วค่อยใส่หน่อไม้ดองเพราะหน่อไม้ต้มให้สุกไปแล้วรอบนึง ทั้งหมด2 ตัวครึ่งเลยค่ะ นี่หัวมันจะสุกยากหน่อยเราต้องรีบใส่เข้าไปเพราะตัวมันใหญ่มันก็จะสุกยากด้วย นี่ครับทุกคนครับ หน้าตาเป็นน่ากินมาก เดี๋ยวหนูไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาถ่ายรูปดีกว่า ไม่ได้คนค่ะหนูแค่ขยับขยับให้นะให้ปลามันถึงกับน้ำเฉยๆหนูไม่ได้คนถ้าคนมันจะทำให้มีกลิ่นคาว อีกอย่างน้ำเดือดแบบมากๆเลย แค่นี้ยังแบบหอมมากเลยทุกคนใช่เดี๋ยวต้องเพิ่มน้ำอีกแต่ตอนนี้รอให้ปลาสุกก่อนเพราะว่าปลาตัวมันใหญ่นะ2 ตัวโลเลย ปลาตัวใหญ่มาก เดี๋ยวถ้าปลาไม่สุกมันจะมีกลิ่นคาวนิดๆมันจะไม่อร่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำอีกพอเพิ่มน้ำแล้วใส่หน่อไม้เข้าไปแล้วตอนนี้ก็ใส่ผักกระแยงเข้าไป ขอให้ปลาสุกก่อนกระทะเล็กก็ได้กระทะใหญ่ไม่พอ หนูว่าต้องเปลี่ยนมาใส่หม้อแล้วแหละดูแล้วมีแวว ไม่งั้นไม่พอแน่ๆเลย กระทะเล็กไป กระทะใหญ่กว่านี้ก็ไม่มี เปลี่ยนไปใส่หม้อดีกว่าดูแล้วมีแวว <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยอย่างนี้ ครับ มาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเทใส่หม้อกันดีกว่าไม่งั้นปลาหนูไม่สุกแน่ๆ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ้าวโห ต้องไม่งั้นปลาไม่สุกแน่ๆเลย ตอนนี้เราก็ใส่น้ำเข้าไปอีกเปิดไฟแรงได้เลย โอ้ ไข่เต็มท้องเลยอะเหลืองอร่ามน่าดู เปิดไฟแรงได้แล้ว ที่จะอร่อยก็น่าจะอร่อยเพราะรสชาติของผักขะแยงนี่แหละดูแล้วมีแวว ให้ปลาสุกกันเข้าไปเลยค่ะ อันนี้สุกแล้วก็ค่อยว่ากัน หอมเครื่องมาก ครับ ปลากดนี่กลิ่นมันจะแรงๆหน่อย หนูล้างเกลือทั้ง 4-5 รอบอะทุกคนลองคิดดูเถอะ ขอให้เนื้อปลาสุกสักหน่อยก่อน แม่นแล้วใช่ค่ะแกงปลากดใส่ผักขะแยงใส่หน่อไม้ดอง ไข่ไม่น่าจะอร่อยน่าดู ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วยังไงก็ จะไปแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ตอนเย็นนี้หนูจะไปอาบน้ำมาเลยเดี๋ยวอันนี้ก็ใส่หน่อไม้เข้าไปก็สุกแล้วแล้วก็ใส่ผักขะแยงเข้าไปหน่อย รับรองแซ่บ <laughs> ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย